สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณครูสายฝนนะคะ วันนี้เราจะมาเรียนรู้ทักษะวิชาคณิตศาสตร์นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือ เราไปดูสิคะว่าตัวเลขที่เราจะเขียนเป็นตัวหนังสือมีอะไรบ้าง พร้อมแล้วไปกันเลยค่ะเด็กๆ เดี๋ยวครูฝนขออนุญาตเปิดก่อนนะคะ อ่า นี่นะคะ ทักษะคณิตศาสตร์ที่ครูฝนบอกไปเมื่อกี้นะคะ เขียนเป็นตัวหนังสือ อ่ะ เด็กๆคะ เด็กๆเห็นไหมคะว่า เอ๊ะ ตัวสีแดงคืออะไร มันคือ โจทย์หรือคำสั่งนั่นเอง เขาบอกว่า จงเขียนเป็นตัวหนังสือ ก่อนอื่นเรามาสะกดกันก่อนนะคะว่าคำสั่งคำว่าจงสะกดไง จอโองอจง ขอเอียนอเขียน ปอเอนอเป็นคำนี้นะคะ ตออัวตัว หอนออะงอหนัง สออือสือ อ่า เด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะ ตรงนี้จาก จากคำสั่งเว้นหนึ่งบรรทัด แล้วเขียนข้อหนึ่งลงไป อ่า เลขอะไรคะเด็กๆใช่แล้วค่ะ สิบห้า สิบห้ามีหนึ่งนำห้า หนึ่งนำห้าหมายความว่าหนึ่งมันอยู่หน้าเห็นไหมคะ หนึ่งนำห้านะคะครูฝนจะย้ำหนึ่งนำห้า อ่า เขียนเป็นตัวหนังสือว่า สอ อิ บอ สิบ หอ อาหา ไม้โทห้า อีกรอบหนึ่งนะคะ สอ อิ บอ สิบ หอ อาหา ไม้โทห้า สิบห้า ต่อไปค่ะ ข้อสองนะคะ เว้นจากข้อหนึ่ง หนึ่งบรรทัดนะคะ อ่า ข้อสองเลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะ ยี่สิบนั่นเอง ยี่สิบมีสองนำศูนย์ สองนำศูนย์ เขียนเป็นตัวหนังสือว่า เห็นไหมคะ ยอยักษ์ ยออียี ไม้เอกยี่ สออีบอสิบ ยี่สิบ อีกรอบหนึ่งนะคะ ยออียี ไม้เอกยี่สออีบอสิบ ยี่สิบ ไปต่อข้อสามเลยค่ะเด็กๆ เลขอะไรคะ ยี่สิบห้านั่นเองนะคะ เด็กๆเห็นไหมคะ ยี่สิบห้ามีสองนำห้า เขียนเป็นตัวหนังสือว่า ยออียี ไม้เอกยี่ สออีบอสิบ หออาหาไม้โทห้า ยี่สิบห้า อีกรอบหนึ่งนะคะ ยออียี ไม้เอกยี่ สออีบอสิบ หออาหาไม้โทห้า ยี่สิบห้า ต่อไปค่ะเด็กๆ ข้อสี่ อะไรคะ ยี่สิบหก ยี่สิบหกมีสองนำหกเขียนเป็นตัวหนังสือว่า ยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบหอโอกอหก ยี่สิบหก ต่อไปข้อห้านะคะเด็กๆอะไรเอ่ย เก่งมากค่ะยี่สิบเจ็ดมีสองนำเจ็ด ยี่สิบเจ็ดมีสองนำเจ็ดเขียนเป็นตัวหนังสือว่า ยออียีไม่เอกยี่สออีบอสิบ จอเอกดอเจ็ดเขียนอย่างนี้นะลูกยี่สิบเจ็ด อีกรอบนึงนะคะยออียีไม้เอกยี่ สออีบอสิบจอเอกดอเจ็ดยี่สิบเจ็ดค่ะไปต่อค่ะเด็กๆข้อหกแล้ว เลขอะไรเอ่ย ถูกต้องนะคะสามสิบห้ามีสามนำห้าเขียนเป็นตัวหนังสือว่า สอเห็นไหมคะสอเสือสออามสามสออิบอสิบ หออาหาไม่โทห้าสามสิบห้า อีกรอบหนึ่งนะคะสออามสามสออิบอสิบ หออาหาไม่โทห้าสามสิบห้า ต่อไปค่ะข้อเจ็ดนะคะ เลขอะไรเอ่ย มีสี่นำศูนย์ ถูกต้องนะคะสี่สิบนั่นเองมีสี่นำศูนย์สี่สิบเขียนว่าอย่างไร อ่าดูตามนะคะสออีสีไม่เอกสี่สออีบอสิบสี่สิบ อีกรอบนึงนะลูกสออีสีไม่เอกสี่สออีบอสิบสี่สิบค่ะ ข้อแปดแล้วค่ะเด็กๆอ่าเลขอะไรเอ่ย ใช่แล้วค่ะสี่สิบห้าไม่ใช่ไม่ใช่สี่ห้านะลูกต้องพูดว่าสี่สิบห้ามีสี่นำห้านะคะเขียนเป็นตัวหนังสือก็คือ สออีสีไม่เอกสี่สออีบอสิบ หออาหาไม่โทห้าสี่สิบห้านะคะ สี่สิบห้าอ่าต่อไปข้อเก้าแล้วค่ะ เลขอะไรคะ ถูกต้องค่ะสี่สิบหกมีสี่นำหก อ่ะมาดูกันค่ะ กดยังไงเห็นไหมคะสออีสีไม่เอกสี่สออีบอสิบ หออกกหกสี่สิบหกอีกรอบหนึ่งนะคะ สออีสีไม่เอกสี่สออีบอสิบ หออกกหกสี่สิบหกข้อสุดท้ายแล้วค่ะเด็กๆสู้ๆค่ะ ข้อสิบนะคะเลขอะไรเอ่ย ถูกต้องค่ะเลขห้าสิบนั่นเองห้าสิบมีห้านำศูนย์ห้าอยู่หน้าศูนย์อยู่หลังค่ะ ห้านำศูนย์นะคะคือห้าสิบเขียนเป็นตัวหนังสือว่าหออาหาไม้โทห้าสออิบอสิบ ห้าสิบ อีกรอบหนึ่งนะคะหออาหาไม้โทห้า สออิบอสิบ ห้าสิบค่ะเป็นไงคะเด็กๆเด็กๆได้เรียนรู้นะคะการเขียนเป็นตัวหนังสือแล้วเด็กๆอย่าลืมกลับไปทบทวนนะคะลองเอาตัวเลขตั้งขึ้นมาแล้วเด็กๆลองเขียนเป็นตัวหนังสือดูค่ะวันนี้นะคะหมดเวลาแล้วเดี๋ยวเจอกับครูฝนใหม่ในคลิปต่อๆไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ